TOYOTA FORTUNER Generation ที่ 2 กับการปรับเปลี่ยนโฉมอย่างเป็นทางการในรอบ 5 ปี มีรูปลักษณ์ลักษณะดู classic and cool มากขึ้นใน TOYOTA FORTUNER 2.4V ปี 2020 รูปลักษณ์ภายนอกดีไซน์ปรับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ Bi-Beam LED สำหรับรุ่นนี้มี Easter Egg อยู่ที่กระจกมองข้าง นั่นคือไฟ Welcome Light สำหรับรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งเครื่องยนต์เปลี่ยนใหม่แล้วเป็น 2.4 GD Super Power ให้ความแรงแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ควบคุมง่ายด้วยระบบพวงมาลัยแปรผันตามความเร็วแม่นยำและอุ่นใจ ระบบความปลอดภัยจัดให้แบบเต็มพิกัด มาพร้อมกับสีตัวถัง Attitude Black Mica และ Interior สีดำล้วนหรูดูสปอร์ต ช่องชาร์จไฟแบบ 12 วัตต์ 1 ตำแหน่ง และชาร์จไฟแบบ 220 วัตต์อีก 1 ตำแหน่ง จอมัลติมีเดียขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และตัวรถยังมีระบบ T-Connect ไว้ช่วยติดตามตอนรถหายได้ด้วย ออกใหม่คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ 1,454,000 บาท แต่โปรโมชั่นทางกอริลล่าคาร์จัดให้ไปเลย ดาวน์เริ่มต้น 0%ผ่อนเริ่มต้น 16,000 กว่าบาทเท่านั้น อุ่นใจด้วยการตรวจคุณภาพรถมากกว่า 344 จุดจากบริษัท Full Inspection เราเปิดบริการทุกวันและมีสต็อกรถให้เลือกมากกว่า 200 คัน ติดต่อ 092-447-8888 หรือลงทะเบียนทดลองขับและสัมผัสตัวจริงได้แล้ววันนี้ที่ กอริลล่าคาร์ กอริลล่าคาร์ รักรถ รักคุณ